มา เดี๋ยวเราจะเริ่มเช็คชื่อกันก่อน โอเค สิบกว่าคน อีกสี่นาทีเนาะ รอแป๊บนึง
นี่เอาอะไรมาคะ
เอาอะไรมา <laughs> ครูเอาอะไรมาขายคะ ต่อเมื่อวาน
เอาชีตอะไรมา
ต่อเมื่อวานค่ะต่อราชาศัพท์ค่ะ
จะเรียน
เอาให้เสร็จนะคะ อีกสามนาทีเนาะ ราชาศัพท์เหลือโจทย์ประมาณข้อสุดท้ายเนาะ อ่ะค่ะ ยี่สิบกว่าคน รอแป๊บนึงก็ได้เนาะ เดี๋ยวเฉลยเสร็จแล้วอาจจะอาจจะปล่อยแล้วก็ได้ อาจจะ โอ้ยลาลีไม่เจอกันนานเลยนะคะ
<laughs> ไม่นานนะคะครู
จริงหนูไม่ได้เปิดกล้องนานแล้วค่ะ
วันเดียวค่ะวันเดียว
<laughs> ดูเหมือนนานมากทุกคนเป็นแฟนคลับครูประภัสสรอีกแล้วอะ มันจะมีบางห้องอ่ะที่มันจะใช้รูปเดียวกันหมดเลย แต่ห้องนี้เป็นห้องที่ใช้พื้นหลังเดียวกันหมดเลย มันก็จะหลอน อุ้ยแต่สุภสรรคือเสื้อเข้ากับพื้นหลังมากเลยนะ สีหวานไปหมดเลย หวานหวาน อ่า โอเค เดี๋ยวด้วยความที่แบบ เดี๋ยวเฉลยก่อน เฉลยเสร็จแล้วอาจจะแบบ อย่าลืมว่าวันศุกร์เราเรียนสองคาบ สองคาบ แต่ครูอาจจะยกวันเสาร์ให้ที่มีเรียนชดเชย เป็นตารางวันศุกร์ ซึ่งค่าสิบครูว่ามันจะหนักหนาสาหัสไป ไหม อาจจะยกให้ไปเลย ผมก็เรียนมาเก้าคาบอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันเนาะ น่าจะ ยกให้วันเสาร์น่าจะยกให้เลยแหละ ไม่น่าเนาะยกให้ วันศุกร์เรียนอันนี้นะคะ กับหัว นะ กับชีทที่อยู่ในมือ กับชีทที่อยู่ในมือนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ถ้าครูไม่ลืมเดี๋ยวครูแปะเนื้อหาไว้ให้นะคะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวทำหน้าดีๆนะคะ เดี๋ยวครูจะกำลังจะแคปรูป ทำหน้าดีๆ ตอนนี้สามสิบคน ตอนนี้ทุกคนไม่แคร์ละ เออแคปยังไงก็แคปไปเถอะค่ะครู อ่ะ แล้วเมื่อกี้งงมาก ทุกคนเข้าคาบ ที่ครูสอนคาบก่อนหน้านี้ เออเข้ามาเยอะมาก คือเมื่อกี้ไม่ได้เรียนหรอหรือว่าไง จริงเหรอ แทบจะพิมพ์ไปหาหัวหน้าแทบจะพิมพ์ไปหาหัวหน้าห้องถ้าไม่เรียนเธอก็เรียนคาบนี้เถอะ
เรียนค่ะ
ครูก็อยากจะสอน <laughs> คือเผลอเข้ามาประมาณห้าหกคนอะแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่ายังไง งั้นเรียนไหมคาบนี้กำลังจะพิมพ์ไปแล้ว แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครปุ๊บเข้ามาเลยก็เลย อ่ะ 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 น่าจะแค่เผลอจริงๆนะคะ พี่ทัศน์อยู่ขั้วโลกเหนือแล้วลูก หนาวขนาดนั้นเชียว อ่ะ โอเค เดี๋ยวเฉลย ราชาศัพท์นะคะ ถ้าปีแล้วเข้าใจอะไรทุกอย่างแล้วก็จะทวนตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้ายเพื่อเตรียมสอบอาทิตย์หน้านิดหน่อยก็จะปล่อยแล้วค่ะ ราชาศัพท์ ที่เป็นข้อสอบนะคะ อยู่หน้า ยี่สิบแปดค่ะ อยู่หน้า ยี่สิบแปด ทำมาก่อนก็ได้หรือว่า
ครูคะวันนี้คาบติว
มา
ติวไหมคะ
อ่า อย่างนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราเอาเนื้อหาหลักไว้ก่อน
โอเคค่ะ
คือติว ติวเราถึงบทความไหนแล้วนะ ก็ขึ้นบ้างแล้วเนาะ ตอนนี้หนูไปทำมาก่อน เดี๋ยวถ้าเราผ่านจุดวิกฤตนี้ไปแล้ว เรา เราจะกลับมาติวนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ถือว่าจุดวิกฤตอยู่ เอาเนื้อหาหลักก่อน โอเค นี่นะ เวลาทำข้อสอบ เดี๋ยวครูเช็คชื่อแป๊บนึงเดี๋ยวจะลืมเวลาเฉลยข้อสอบเราจะลืมค่ะ โอเค ข้อสอบราชาศัพท์เนาะต้องดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไรเสมอนะลูกข้อใดใช้ราชาศัพท์สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ถูกต้องคือใช้คำสำหรับระดับ A class ไม่ถูกต้องเนาะระดับ A ก็ให้เช็คคำว่า คือ A อะยากตรงที่ A ใช้ได้หมดพระเจ้าอยู่หัวใช้บรมได้นะคะพระบรม ใช้ได้ใช้พระราชได้ ใช้พระเฉยๆก็ได้ส่วนกิยาราชาศัพท์ก็แค่ดูว่า ทรงไม่ทรงนำหน้าแค่นั้นนะคะข้อแรกเป็นพระมหากษัตริย์คือมันเริ่มสตาร์ทตั้งแต่คำนี้เลยนะเป็น ข้างหน้าไม่มีคำว่าทรงไม่มีคำว่าทรงด้านหลังเป็นคำราชาศัพท์ค่ะพระมหากษัตริย์อันนี้ได้นะคะถูกต้อง เธอทรงขับรถอ่าเพราะนั้นเขาเล่นกับคำกริยาค่ะ ขับรถเป็นคำปกติคำสามัญดังนั้นคำนำหน้าเลยต้องใช้ทรงนำหน้านี่ ถูกต้องด้วยพระองค์เองในบางโอกาส มีพระราชศรัทธา พระราชศรัทธาเป็นคำราชาศัพท์ด้านหน้าคือคำว่ามีไม่มีคำว่าทรงอ่ะอันนี้ถูกนะคะ ทรงโปรดดนตรีสากลโดยเฉพาะดนตรีแจ๊สโปรดเป็นราชาศัพท์ดังนั้นควรมีคำว่าทรงนำหน้าอีกข้อนี้ผิดค่อยๆดูค่อยๆดูไป ข้อสองราชาศัพท์ในข้อใดเติมในช่องว่างได้ถูกต้องอันนี้ยากกว่าข้อแรกตรงที่ต้องรู้ว่าต้องเติมคำว่าอะไรแต่เชื่อเถอะช้อยมันบังคับให้เราอยู่แล้ว คุณจะเติมคำว่าเดินทางแน่นอนขนาดยังไม่อ่านนะรู้เลยดูจากช้อยนะคะดูจากช้อย ดังนั้นเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระองค์เจ้าค่ะตอนนี้เขาขึ้นเป็นเจ้าฟ้าแล้วแต่เราทำข้อสอบตามที่เห็นนะคะไม่เอาว่าเอ้ยตอนนี้เขาเลื่อนยศแล้วไม่เนาะพระองค์เจ้า B class ค่ะเนาะ จุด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  แน่นอนเติมคำว่าเสด็จแล้ว B class ใช้ไปยันเล็กไม่ได้ค่ะ ตัดไปสองข้อแล้วนะลูกเหลือข้อหนึ่งกับข้อสอง เสด็จเพราะนั้นตรงนี้เติมเสด็จแน่นอน โดยรถพระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไป ก็จะมีแค่สองคำค่ะคือทรงเป็นประธาน คำว่าประธานเป็นคำธรรมดา ต้องนำด้วยทรงถูกต้อง องค์ประธานเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว ไม่ควรมีคำว่าทรงอีกให้ใช้คำว่าเป็นไปเลยเพราะนั้นให้ตอบข้อหนึ่ง เวลาทำข้อสอบนะคะค่อยๆวิเคราะห์ค่อยๆวิเคราะห์ ต่อไปข้อสามค่ะลูก ข้อสามเป็นข้อสอบจริงข้อสอบจริง แต่ปีไหนจะไม่ได้ละในตอนต้นของพิธีอธิการบดีจุดจุดจุด ก็ข้อกอไก่จะเติมอะไรอ่ะ กราบทูลรายงานกราบบังคมทูลกราบทูลกราบบังคมทูลเคยเจอคำว่าถวายไหมลูกครูเคยบอกแล้วว่าถวายต้องใช้ถวายของจริงๆแต่เนี่ยกราบบังคมทูลน่ะนี่คือพูดใช่ไหมว่าปีนี้ผลิตนักศึกษาได้อะไรคือพูดให้ฟังเฉยๆไม่ควรจะกราบบังคมทูลถวายเพราะนั้นถ้ามีคำว่าถวายก็ลบออกได้เลย เหลือแค่กราบบังคมทูลรายงานกราบทูลรายงาน เพราะนั้นอันนี้ใครอ่ะเขากราบบังคมทูลพระนางเจ้าค่ะพระบรมราชินีนาถ A class ค่ะก็ควรใช้คำว่ากราบบังคมทูลรายงาน สับสูงขึ้นมานิดนึงนี่ ในตอนท้ายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจุดๆแก่บัณฑิต นี่ พระราชทานพระราชดำรัสดำรัสคือคำพูด พระราชทานพระราชสมนีคือคำสั่ง พระราชทานพระราโชวาทคือคำสอน แต่อันนี้ตัดทิ้งได้เลยบรมบรมใช้ได้แค่คิงเท่านั้นเพราะหนูคิดว่าในการในพิธีที่ผลิตบัณฑิตก็คือพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรควรจะบอกคำพูดเฉยๆหรือควรมีคำสั่งหรือควรมีคำสอนคะ ควรมีอะไรกับบัณฑิต คำสอนค่ะลูกคำสอน เนี่ยควรใช้คำว่าคำสอน คือบอกแล้วว่าสาวนีจะต้องเป็นคำสั่งที่เด็ดขาด <laughs> ไม่ควรจะมีคำสั่งอะไรนะคะเพราะฉะนั้นแค่นี้นะคะ ต่อไปข้อสี่ พยามหาธรรมเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติจุดๆแก่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว keyword เป็น king นะคะดังนั้นก็ A class ค่ะแล้ว A class แบบเป็น king ด้วยนะเป็น king ท่านควรจะทำอย่างสองข้อนี้คล้ายๆกันเลย นะคะ ไม่ควรจะถวายใช่ไหมอืมเพราะว่าของพวกนี้มันถวายไม่ได้นะคะมันคือพูดรายงานให้ฟังเพราะนั้นต้องกราบบังคมทูล กราบบังคมทูลเท่านั้นค่ะลูก กราบบังคมทูล พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเรื่องการโอนเงิน ได้บางประเภทบำรุงบ้านเมืองเพื่อให้พระองค์ ทรงทราบค่ะ เนาะ เพราะนั้นมีคำไหนบ้างอย่าเพิ่งหาคำถูกให้ตัดคำผิดก่อน ทรงไม่ควรนำหน้าด้วยโปรด ทรงไม่ควรนำหน้าด้วยโปรดเห็นไหมมันก็จะมีทั้งหมดสามช้อย ให้เติมทรงทราบทราบฝ่าละอองพระบาททราบฝ่าละอองธุลีพระบาทครูเคยบอกแล้วใช่ไหมถ้าศัพท์เกี่ยวกับคิงอ่ะเราเป็นได้แค่ธุลีแค่นั้นแหละ เราเป็นแค่ดินใต้ธุลีพระบาทเพราะนั้นถ้าเป็นคิงอ่ะจะต้องใช้คำว่าทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมเนี่ยนะเราเป็นแค่ฝุ่น แต่ถ้าเป็นลำดับเลื่อนมาเราก็จะเป็นทราบฝ่า ละออง ไอ้ทราบฝ่าแล้วเอาละอองออกทราบฝ่าธุลีพระบาทแล้วก็เอาออกเรื่อยๆเอาออกเรื่อยๆจนทราบฝ่าพระบาทอะค่ะจนจนถึงลำดับสุดท้ายคือหม่อมเจ้าก็คือฝ่าพระบาทเฉยๆแต่ก็ไม่ออกเยอะขนาดนั้นนะคะ ถ้าเป็นคิงอ่ะต้องมีคำว่าธุลีอยู่ด้วยเสมอค่ะเนาะ อ่ะข้อห้าเดี๋ยวถามนะคะเดี๋ยวให้ลองตอบดู อันนี้รู้สึกจะหกสองหรือหกสามหกสอง ยากตรงไหนยากตรงที่ใช้สองคนเห็นไหม ครูใบ้ให้นิดนึงตรงที่ ราชาศัพท์ใช้แทนกันไม่ได้นะคะ ของใครก็ของมันอย่างเช่น ครูเตย เป็นผู้แทนพระองค์รัชกาลที่สิบไปมอบถุงยังชีพแก่ หกทับหนึ่ง ครูเตยก็ไปมอบนะห้ามใช้ว่าครูเตยไปพระราชทานนะ เข้าใจมาเพราะว่าศัพท์ตัวนี้เป็นศัพท์ของครูเตยแหละมันจะเรียกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานโอกาสประทานโอกาสพระราชทานโอกาสให้คุณครูยุริพรหานยุทธ เสด็จแทนพระองค์ไปมอบถุงยางชีพแก่หกทับหนึ่งห้ามใช้คำว่าไปพระราชทาน ครูต้องได้ใช้แค่คำว่าไปมอบ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ A class ท่านให้อะไรไม่รู้ให้คนนี้ไป เพราะฉะนั้นศัพท์ที่ใช้ตรงนี้คือศัพท์ของ A class นะคะ แต่ศัพท์หลังตรงนี้จะเป็นศัพท์ของ B class นะคะ เพราะนั้นใครตอบดี เอ่อธนชพรธนชพร ตอบข้อไหนดีคะ
ตอบข้อ ข้อสามค่ะ
ข้อสามนะ แค่ข้อกอใช่ไหมคะแค่ข้อกอ อ่า ดูนะคะ ถ้าข้อนี้เราใช้อะไรมาในการตัดช้อยดูนี่ค่ะ A class ใช้อะไรได้ ใช้ไปยันเล็กได้ค่ะลูก นี้นะข้อนี้นะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้ตัวนี้ค่ะ A class ใช้ไปยันเล็กได้ พระเจ้าวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยากิติคุณ B class ค่ะ ใช้ตัวไหนไอ้ถามใครดีถาม ปิยธิดาปิยธิดา ข้อขอไข่นะปิยธิดา B class B class ข้อหนึ่ง ข้อนี้ตัดถ้าเป็น B class เนาะตัดตัวนี้ออกค่ะ ไปยันเล็กออก แล้วอย่าลืมว่าเสด็จตัวนี้มันคือตัวเดียวกับเสด็จพระราชดำเนินตัวเดียวกันเลย ตัดออกอีก แล้วทรงไม่ควรจะนำหน้าเสด็จอีก เอาใช้ตรง เพราะนั้นสุดท้ายมันก็เหลือเสด็จอะค่ะให้ใช้ หรือว่าถ้าเราจำได้จริงๆ B class ใช้เสด็จอยู่แล้วนะคะ ต่อไป แทนพระองค์ไปจุดจุดจุด ไอดี พิชา อา พิชาว่าควรจะใช้ศัพท์ของ A class หรือ B class กับข้อนี้ดี ใครเป็นคนไปมอบ
พระ
ใช่เพราะนั้นก็ต้องเป็นศัพท์ของ B class ค่ะ ศัพท์ไหน
ข้อสองค่ะ
ข้อสองถูกต้อง คือข้อนี้มีคำว่าพระราช B class ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ข้อนี้ ทรงมหากรุณาธิคุณพระราชทานเยอะไปไหมราชาศัพท์ซ้อนราชาศัพท์ซ้อนราชาศัพท์มันจะเยอะไปนะคะ แล้วก็พระราชใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ต่อไปทรงบวกพระราชทาน มันผิดตั้งแต่ทรงแล้วลูกเนาะ ทรงประธานก็ผิดค่ะ เพราะว่าประธานเป็นราชาศัพท์ไม่ต้องนำหน้าด้วยทรงอีก เพราะนั้นก็เหลือข้อสอง นะคะ เหลือข้อสอง ต่อไป ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปีที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สยามบรมราชกุมารีเอคัสนะคะ ทรงดำเนิน ดำเนินใช้ทรงได้นะ เพราะว่าดำเนินยังไม่ใช่ราชาศัพท์นะคะ โครงการต่างๆเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกล ตำรวจภูธรภาคห้าจึงได้จุดๆๆๆในการดำเนินโครงการ ควรเติมอะไรดีคะ พระดำริ พระราชดำริ พระบรมราชดำริ พระดำรัส พระราชดำรัส ดำริคือความคิดค่ะ ดำริคือคิดนะ ดำรัสคือพูด อ่า เลือกฝั่งค่ะ จะอยู่ฝั่งพูดหรือฝั่งคิด แล้วหลังจากนั้นก็เลือกราชาศัพท์นะคะ ใครดีเอ่ย พงศกร พงศกร
ครับ
อ่าพงศกรตอบข้อไหน แต่ก่อนจะตอบอยากรู้ว่านั่นคือรูปพงศกรจริงๆใช่ไหม เด็กที่ใส่เสื้อแดงคือรูปเราจริงๆใช่ไหม
ผมว่า ข้อสองครับ
ข้อสองเนาะพระราชดำริ จริงๆเราต้องเลือกก่อนว่าโครงการในพระราชดำริค่ะลูกคือในความคิดของพระองค์เป็นคนคิดโครงการนี้ขึ้นมาเพราะนั้นให้ใช้คำว่าความคิดแล้วท่านอยู่ชั้น A class ใช้พระราชค่ะถูกต้อง ต่อไปข้อเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานโอ้เยอะ จุดจุดจุดในการบำเพ็ญพระกุศลสมโภชสุ พรรณบับสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุข ยากเวอร์เวลาอ่านเนาะเพราะฉะนั้น A class เลยค่ะ ควรใช้อะไรดีนะคะ อุปถัมภ์แหละจะต้องเติมคำว่าอุปถัมภ์อุปถัมภ์คือรับไว้รับไว้เป็นรับไว้ดูแลรับไว้ดูแล ถ้าเป็น A class ควรใช้อุปถัมภ์ตัวไหนดีลลิตา ลลิส อุปถัมภ์ คำนี้แหละแต่ถ้าทำให้คำว่าอุปถัมภ์เป็นราชาศัพท์สำหรับ A class แล้วเป็น A class แบบ จริงด้วยนะ ควรใช้คำไหน
ข้อสามค่ะข้อสาม
ข้อสามเนาะ บรมอ่ะคิงใช้ได้ มันมาจากคำว่าพระราชะ บวกอุปถัมภ์ พอสมาสแบบมีสนธิกันอ่ะก็จะกลายเป็นราชูปถัมภ์ค่ะเพราะนั้นก็จะเหลือแค่สองช้อยคือสองกับ สามให้เติมแล้วด้วยความเป็นคิงค่ะต้องใช้บรมเนาะข้อสามถูกต้อง และข้อสุดท้ายจากนั้นอัญเชิญจุดๆพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณซึ่งบรรจุในจุดทองคำลงยาไปประดิษฐานบนเบญจาหน้าพระวิมานในหอพระนาควัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง คำนี้เติมคำว่ากระดูกอัฐิแน่นอน ซึ่งบรรจุไว้ในโกศ นี่คือคำปกติธรรมดาแต่เราจะต้องเติมราชาศัพท์ไหมคนนี้ต้องใช้ราชาศัพท์ไหมหรือว่าใช้ศัพท์พระสงฆ์นะคะ ถาม เอ่อ นิชดา นิชดา นิชดาว่าข้อนี้ตอบอะไร ทั้งข้อกอและข้อขอเลยก็ได้
ข้อหนึ่งกับข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งกับข้อหนึ่งนะคะ พระสังฆราชนะคะนี่มีคำว่าสมเด็จพระสังฆราชเพราะนั้นเป็นชั้น B class ต้องใช้ราชาศัพท์นะ แล้วสมเด็จพระสังฆราชใช้ราชาศัพท์ได้แค่พระเนาะเพราะนั้นก็ตอบข้อหนึ่งถูกต้อง พระมหาอัฐิไม่เคยสอนนะคะ ไม่เคยสอน ไม่ต้องอิทธิปาฏิหาริย์ขนาดนั้น ต่อไปบรรจุไว้ในพระโกศค่ะ ได้แค่นี้จริงๆ พอได้เนาะมีใครจะถามอะไรอีกไหมคะ ใครถามอะไรอีกไหมเรื่องราชาศัพท์ เดี๋ยวครูสรุปเรื่องที่จะออกข้อสอบให้นะพฤหัสหน้านะคะ สอบพฤหัสหน้า สอบวันพฤหัสหน้า เดี๋ยวสรุปเรื่องเรียนก่อนนะคะ เราจะเรียนชดเชยวันศุกร์นี้นะคะ
เดี๋ยวหลังจากตรงนี้จะเรียนต่อวิชา เอ้ยเรื่องอะไรคะ
พรุ่งนี้เรียนอ่าชีตใหม่ที่ให้กับเรื่องกาบเหเรือค่ะกาบเหเรือ ซึ่งได้เรียนสองห้องนะคะ น่าจะเรียนกับห้องสี่ ห้องหนึ่งเรียนกับห้องสี่ สองสองคลาสเข้าด้วยกันแล้วสตาร์ทเรื่องเดียวกันนะคะ เรียนชดเชยคือ ไม่ใช่พรุ่งนี้สิเนาะวันศุกร์ ทำไมครูอยากให้อาทิตย์นี้หมดเร็วๆ <laughs> วันศุกร์ที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศุกร์เก้านะคะ คาบชุมนุมนะ เอ้ยคาบสวนพฤกษ์โอ้ คาบสวนพฤกษ์นะคะ แล้วต่อไปอีกคาบหนึ่งบวกหนึ่งแต่ไม่ต่อเต็มชั่วโมงหรอกค่ะ แค่ปึ๊บเนี่ยน่าจะได้นะคะ แค่นี้ แล้ววันเสาร์ยกคลาสให้นะคะวันเสาร์ยกคลาสให้ที่วันพุธอะเนาะยกให้ก็คือคาบแบบนี้แหละคาบตอนนี้ยกให้ไปเลยห้องหนึ่งเรียนเรียนค่อนข้างทันอยู่ ออกข้อสอบนะคะ ตั้งแต่ วัจนภาษา อวัจนภาษา อ๋อ สอง อ่าธรรมชาติของภาษา ภาษามีการเปลี่ยนแปลงภาษาใช้เสียงสื่อความหมายอะไรพวกนั้นนะคะสาม ลักษณะเฉพาะของภาษาไทย อันนี้จะเยอะมากอย่างเช่น พยัญชนะสระวรรณยุกต์อักษรนำนะคะแล้วก็พยางค์เป็นพยางค์ตายลักษณะนามอยู่ในหัวข้อที่สามนะคะ สี่ระดับภาษา ระดับภาษาบวกการเขียนวิชาการเรื่องเดียวเนาะเรื่องเดียวกัน และห้าก็คือเพิ่งเรียนไปคือการใช้คำราชาศัพท์ เห็นไหมว่าเราเรียน หลักภาษาแน่นมากนะคะเลยต้องใช้เวลาหลายอาทิตย์มากเนี่ยเรียนแน่นมากอันนี้คือ ชีทไทยเสริมอะที่หนูว่าครูไปแตะเรื่องแกดอยู่แล้วเรื่องข้างหน้าไม่แตะแตะไปเรียบร้อยหลายเรื่องมากเดี๋ยวเราจะกลับไปทำนะคะไอชีทไทยเสริม เพราะวจนะภาษาก็อยู่ในชีทไทยเสริมหมดเลยแต่เป็นข้อสอบเดี๋ยวเราจะกลับไปทำข้อสอบนะคะ ความจริงคือเราเรียนมาหมดแหละราชาศัพท์ด้วยอะไรด้วยอันนี้คืออัดแน่นมากจริงๆมหกอ่ะไม่ต้องเรียนถึงเยอะขนาดนี้แต่ว่าด้วยการที่ว่าเราจะใกล้สอบ อยู่มที่ใกล้เอาไปทำข้อสอบจริงๆแล้วเราก็เลยต้องสอนทุกอย่างเลย ทั้งหมดนี้สามสิบข้อนะคะ สตาร์ทตอนเข้า เข้าไลน์ครูก็วางแปะเลยหนูก็ทำเลยนะคะทำมาทำไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นวันนั้น หัวหน้าอย่าลืมดึงครูเข้าไลน์กลุ่มนะคะลืมครูเข้าไลน์ อะไรละลิส อะไรนะให้เพื่อนดูเหรอ
ตารางเสื้อสีมงคลค่ะครู
ไม่บอกมันโหลดเก็บไว้เองบ้าง วันนี้สีทองค่ะเป็นสีที่ดีเออสี นั่นแหละแต่พรุ่งพรุ่งนี้สีสีเขียวดีนะคะพรุ่งนี้สีเขียวดี เพราะฉะนั้นเราจะสอบกันวันพฤหัสหน้าสีเขียวเป็นสีที่ดีนะคะเออ ไปเปลี่ยนเคสโทรศัพท์ก่อนเหรอคะ
วันนี้สีแดงกะสีชมพูไม่ดีค่ะครู
อ๋อพื้นหลังเธอซวยหมดเลยนะคะ <laughs> ซวยหมดเลย สรุปแล้วอย่างเงี้ย อ่ะแค่นี้นะเดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องกาบเฮเรือกับนั้นวันวันศุกร์วันศุกร์ค่ะ โอเคปล่อยแล้วเนาะ ปล่อยละ โอเคพักผ่อนค่ะพักเดี๋ยวขอเช็คชื่อรอบสุดท้ายแป๊บนึง เพิ่งได้เช็คไปแค่ครั้งเดียว ชอบการเช็คชื่อห้องหนึ่งมันจะเรียงสวยงามมากหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเลยนะคะ เดี๋ยวแคปรูปแป๊บหนึ่ง รูปที่สอง อ่ะเรียบร้อยค่ะออกไปพักผ่อนได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ